นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมครับ
ปวดหัวจังเลยนะ
วันนี้ชวน วันนี้ใส่เสื้อเหลืองเหมือนกันเลยนะ เมื่อวานต้องถามก่อนเมื่อวานนะไปดูขบวน
ผมไม่ได้ไป
เรือพระราชพิธีป่ะ
ผมไม่ได้ไป ผมอยู่บ้าน คือผมชอบดูมุมกล้องอะมุมกล้อง
อ๋อ
ผมเพิ่งรู้นะว่าคน
อ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่คือไม่ไม่แต่ยืนยันว่าเวลากลับมาแล้วมาดูภาพ
อา
จากเอ่อเอาง่ายๆคือรวมกันเฉพาะกิจอะนะครับ
อา ๆ ๆ
คือเมื่อวานผมไปผมไปดูผมไปพูดง่ายๆคือก็ไปไปเฝ้ารับเสด็จที่ริมแม่น้ำมาแหละพอดีก็เออก็งดงามต้องบอกจริงคือคือผมอ่ะได้ดูของจริงๆแบบเนี้ยครั้งเนี้ยเป็นครั้งที่สองที่ไปดูจริงๆอะนะสมัยก่อนก็ดูกล้องแต่สวยสวยมากโอ้โหดูแล้วตื่นเต้น
อาครับ ครับ ครับ สวยไม่ใช่อะไรที่จะบอกนี่คือว่า คนที่เป็นหัวใจหลักในการคุมภาพเนี่ย เป็นคนของช่องเก้าไง
ใช่เออเราก็เราก็เห็น
เออเขาเกษียณไปแล้วนะแล้วกลับมาทำอีกทีหนึ่ง
ใช่
เออ
คือแล้วก็ที่สำคัญคือแอบแอบพูดก่อนจะเข้าเรื่องอื่นนะนะครับคือเราว่าปีเนี้ยเนื่องจากเทคโนโลยีมันดีขึ้นเรื่อยๆไง
ใช่ ๆ
เทคโนโลยีมันดีขึ้นเรื่อยๆกล้องเกรื่องดีขึ้นเรื่อยแต่ขณะเดียวกันเทคโนโลยีดีเนี่ยนะครับแต่ถ้าคนคุมโง่นะ
อืม โอ้ ไม่มีประโยชน์เลย
ก็ช่วยไม่ได้เลยอันนี้ผมพูดจริงคือเทคโนโลยีอ่ะมันใช้ได้สำหรับคนที่ฉลาดแล้วก็ใช้เป็นนะฮะเท่านั้นแหละแต่ว่าสวยมากเออสวยมากทีนี้ก็
อา ใช่ นั่นแหละ อืม แต่ทีนี้มันมี มันมีภาพอยู่ภาพหนึ่งนะ
อืม
ผมไม่แน่ใจนะ ขอ ขออนุญาตตรวจสอบกับน้าก่อนแล้วกัน
อื ม
เอ่อภาพนายกของเราเนี่ยไปทำอะไรมิดีมิงามหรือเปล่า?
ครับ คือจริงๆอันเนี้ยตอนแรกผมก็ดูภาพนี้แหละแล้วก็อืมคือตอนแรกต้องบอกว่ามีคนส่งให้ผมก่อนแล้วผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่นะก็เลยต้องไปนั่งดูภาพจริงซึ่งก็ไปดูดูข่าวเก่าซึ่งเดี๋ยวนี้ข่าวเนี่ยมันสามารถจะดูย้อนหลังได้หมดใช่ไหม
อาๆ ใช่ๆ ๆ ๆ ๆ
เออจริงคือในขบวนเสด็จเนี่ยนะครับขบวนเสด็จพระดำเนินเนี่ยปกติแล้วเนี่ยเอาง่ายๆหนึ่งถ้าเป็นคนทั่วไป
อืม
จะไม่เดินบนพรมพูดง่ายๆคือถ้าเป็นพรมพระราชดำเนินเนี่ยก็จะมีพรมแดงกับพรมสีอื่นๆก็ขึ้นอยู่กับเอ่อพิธีต่างๆใช่ไหมครับหนึ่งถ้าเป็นคนทั่วไปเขาจะไม่เดินขึ้นไปบนนั้นหรือจำเป็นต้องเหยียบขึ้นไปก็ก็จะพยายามแบบ
อาใช่ ครับ พยายามก้าว
กระโดดออกมาเร็วที่สุดอะไรประมาณเนี้ยเอออะไรประมาณเนี้ยนะครับจะไม่ไปเดินลอยหน้าอยู่บนนั้นนะครับทีนี้ประเด็นคือเมื่อวานเนี่ยภาพที่มันออกมาคือน้ำตรีเนี่ยนะครับก็เดินขึ้นไปแล้วเรามานั่งดูอีกทีเนี่ยคือเกือบจะเสมอเกือบเกือบจะตีขึ้นไปเสมอกับเอ่อสมเด็จเจ้าฟ้าทีปังกร
อืม อืม อา
เออคือคือสมเด็จเจ้าฟ้าทีปังกรเนี่ยทรงเอ่อเดินหรือว่าทรงพระดำเนินเนี่ย
ทรงพระดำเนินไปใช่ไหม?
ต่อจากเอ่อสมเด็จเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี
ในหลวง อา ครับ
นะครับก็คือทีเนี้ยมันก็จะมีคือดูจากในภาพเลยนะครับ
อืม
ก็เป็นทหารราชองครักษ์แหละครับผมก็เดินออกมาคือเดินขึ้นมาเพื่อจะแซงตัวแพทองธาร
ครับ
แล้วใช้มืออ่ะใช้คือเขาไม่ได้ไปโดนตัวกันนะครับคือทหารก็ไม่ได้โดนตัวกันนะแต่ใช้มือเหมือนกับเอ่อเหมือนกางออกมานิดนึงให้รู้ว่า
อา ๆ
อย่า อย่าเพิ่งเดินมา แล้วก็ในภาพเนี่ย
อ๋อให้ห่างเจ้านายหน่อยทำนองนั้น
ในภาพเนี่ย
อืม
เอ่อ ในภาพเนี่ยแพทองธารก็ชะงัก
อืม
ชะงักไป ชะงักเลยอะ คือเราก็ดูตอนแรกเราก็ เอ๊ะ แบบกลัวแบบเดี๋ยวเราก็จะไปวิจารณ์วิจารณ์อะไรเขาผิดๆใช่ไหม
ใช่
ซึ่งคือผมพูดโดยตรงนะ คือเรื่องเหล่านี้มันเป็นเรื่องที่ เอ่อ คนที่เป็นผู้นำประเทศต้องรู้
ครับ
คือเวลาจะเข้าขบวนอะไรทั้งหลายทั้งปวงอะต้องรู้นะครับ คือแพทองธารเนี่ยโดนวิจารณ์เยอะมาก ผมพูดจริงคือก่อนที่เราจะหยิบเรื่องนี้มาพูดอะนะ ผมว่าเขาโดนวิจารณ์เยอะ แล้วก็เป็นการวิจารณ์ที่มันก็บาง
อืม
มันก็สมควรที่จะโดนวิจารณ์ ไม่ว่าอย่างที่บอกอะฮะ เวลาเจรจาการเมืองระหว่างประเทศเนี่ย เจรจาความเมืองอะ
อืม
คือเวลาคุยกันสองคนเนี่ยนะ มันก็ต้องคุยกันมองหน้ามองตากัน ถ้าจะมีโน้ตก็ตัวตัวเลขแล้วก็ว่าไปมันก็จะมีปัญหามาตั้งแต่ตอน
อาว่าไป
ตอนแรกเลยนะครับ ตอนที่ไปที่ เอ ซี ดี นะครับ
อา ครับ ที่กาตาร์ อืม
ที่ เอ่อ อันที่สองนะฮะ คืออันนี้ก่อนจะไป เอ ซี ดี นะฮะ อยู่ อยู่ในเมืองไทยเนี่ยแหละ ก็เวลาตอบคำถามนักข่าวอ่ะ
โอ้โฮ
ก็ตอบไม่รู้เรื่องหรอกนะฮะ ตอบไม่รู้เรื่อง ก็ก้มหน้าดูแล้วก็ตอบไม่รู้เรื่องนะครับ คือผมว่าเขาทำอะไรผิดตลอดเวลานะผิดแบบผิดตลอดเวลา
เออ
เอ่อ โอเค บางคนอาจจะบอกว่า ก็เขาไม่เคยเข้าเจ้าเข้านาย ผมก็ศึกษาที่เธอ เธอศึกษา
อา ใช่
เออ เธอต้องศึกษา เห็นไหมครับ คือ คือเราก็ไม่เคยทำให้เข้าเจ้าเข้านายหรอกนะ อย่างเก่งอ่ะ ผมเข้าใกล้พระเจ้าอยู่หัวมากที่สุดนะครับ
อืม
ก็ตอนสมัยรับปริญญาตรีอะนะครับ คือรับจากพระหัตถ์ อันนั้นคือถือว่าใกล้ที่สุดแล้วครับ
อ๋อ
โอเค มีโอกาสอื่นๆ เข้าเฝ้า ก็ไม่ได้ใกล้ขนาดนั้น แต่ก็ ก็อยู่ในระยะ โอเค อาจจะห่างกันประมาณไม่เกินเมตรนึงอะไรประมาณนี้
อืม
โอเค แต่ส่วนใหญ่ถ้าจะเป็นเจ้านายชั้นสูงที่ผมได้เข้าเฝ้าอยู่ บ่อยพอสมควรก็คือกรมสมเด็จพระเทพรัตน์นะครับเวลาเสด็จที่จุฬาอะไรประมาณนี้นะครับ
อาครับ
คือ คือเราก็จะรู้นะครับว่ามันควรจะต้องทำอะไรไม่ควรจะ ถามว่ารู้มาจากอะไร ไม่ได้รู้มาจากอะไรหรอกครับ ก็รู้มาจากการศึกษา
อืม
การอ่าน การดู การฟัง การดูคนอื่นเขาทำอะไร ใช่ไหมครับ ทีเนี้ยกลับมาเรื่องเนี้ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง เอ่อ การเจรจาความเมืองระหว่างประเทศ
อา
อีกอันหนึ่งนะ ซึ่งผมไม่ค่อยอยากพูดแล้ว แต่ว่าก็ในในวันนี้พูดแล้วก็พูดซะ คือผมพูดจริงนะ เราก็ทำข่าวรัฐบาลมาตั้งนานนะ การที่ผู้หญิงซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีก็มีอยู่สองคนนี่แหละ เอ่อ คนที่หนึ่งก็คือยิ่งลักษณ์ คนที่สองคือแพทองธาร แต่แพทองธารเนี่ยมีอยู่วันนึงจำได้ไหมครับ
อืม
ไปประชุมที่ทำเนียบรัฐบาลเนี่ย ไป ไปทำงานที่ทำเนียบรัฐบาลเนี่ย นุ่งกางเกงลายอ่ะ
ตอนนี้ก็นุ่งอยู่ไม่ใช่เหรอ?
นุ่งกางเกงลาย นุ่งกางเกงลาย น้ำไม่เห็นเลยแบบ คือทุกคนก็แบบงงแบบอะไรแบบ คือเธอทำอย่างนั้น อะไรของเธอ เธอไม่ได้รู้จักขนบธรรมเนียมประเพณี คือถามว่าปกติแล้วเนี่ย การเข้าสถานที่ราชการในประเทศไทยนะ ผู้หญิงอ่ะยังไงก็ต้องนุ่งกระโปรง
ถ้าเอาตรง ๆ นะเอาตรง
ต้อง
ๆ นะ เออ เอาตรง ๆนะต้องนุ่งกระโปรง
ต้องนุ่งกระโปรง
ใช่
ต้องนุ่งกระโปรง
อืม
โอเค ถ้าสมมุติจะต้องออกอะไรที่มันเป็นเรื่องที่ต้องสมบุกสมบันหน่อย ก้าวขาก้าวเขออะไรเงี้ย อันนั้นนุ่งกางเกงไม่ว่ากัน แต่เธอเข้าทำเนียบรัฐบาล
อา
เธอนุ่งกางเกงลาย แล้วกางเกงของเธอเนี่ยมันทรง คือพูดง่ายๆ คือผมก็นะผมก็พูดเล่นๆนะบอกว่า ดีนะมึงไม่นุ่งกางเกงช้างไปเลยอ่ะมึง
<chuckles>
คือแบบ
อาจจะคิดอยู่นะ
คือผมว่ามัน คือ
<chuckles>
คือมันไม่ใช่อะ คือผมว่ามันไม่ใช่แล้วล่ะครับ มันมีอะไรที่หลาย หลาย ๆ หลาย ๆ อย่าง แล้วก็มีบางที
อืม
บอกว่าวันนั้นในงาน ในงานซึ่งจะต้อง ถ เอ่อ ส ใส่ชุดปกติขาวแล้วเนี่ย
ครับ
พอเข้าในที่ร่มเนี่ย เข้าในที่ที่มีร่มเนี่ยนะครับ ก็ต้องถอดหมวก อ้าว เธอก็ไม่ถอด
อ๋อ ก็นั่งกันอยู่ เออ เธอไม่ถอดใช่
เออ อะไรประมาณเนี้ย ซึ่งคือไอ้เรื่องเหล่าเนี้ยผมว่าไอ้คนที่ถ่ายรูปมามันก็เก่งนะ คือเราอะไม่ค่อยได้สนใจ อ ป ปกติน้ากับผมเวลาไปทำงานข่าวนะ เราก็จะไปเอาประเด็น ประเด็น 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 แต่ว่า เออ หลัง ๆ เนี่ยมันก็จะมีคนถ่ายรูปแบบนี้ออกมาเยอะ ทีเนี้ยเราถึงบอกว่ามัน
อืม
เออ มันประหลาด มันผิดนะครับ แล้วที่ ไอ้ที่เธอควรจะทำเธอไม่ทำ
อา
ไอ้ที่เธอไม่ควรทำเธอทำ เออ เธอทำ แล้วมันประหลาดตรงที่ว่า เฮ้ย จริง ๆ ขนบธรรมเนียมประเพณีอะ นายกรัฐมนตรีเนี่ย มันก็จะต้องมีคนบอก คนคอยบอก คนเคยรู้ว่าตรงนี้อย่างงี้ ๆๆเราเลยสงสัยมากว่า
ต้อง บรีฟก่อนต้อง บรีฟ ก่อนอืม
เราเคยสงสัยว่า แต่ผมยังเชื่อเหมือนเดิมนะว่า ต้องมีคนบอกแล้วเธอไม่ทำ
อืม นั่นแหละ
เพราะว่ารัฐ รัฐมนตรีไทยอะ มัน นายกรัฐมนตรีไทยอะ มันอยู่กับธรรมเนียม อยู่กับขนบมาตั้งนานแล้ว
ๆ ครับ
แล้วมันก็ต้องมีฝ่ายพิธีการของทำเนียบรัฐบาล
อืม
ซึ่งอีฝ่ายพิธีการทำเนียบรัฐบาลเนี่ย มันก็ต้องรู้ว่าอันนี้พิธีเจ้า อันนี้พิธีทั่ว ๆ ไป นึกออกไหม มันต้องบอก เพราะว่าอีนายกรัฐมนตรีไทยอะ อ่า ผมว่าอย่างเศรษฐาเศรเถออะ มันก็ไม่ได้เข้าเฝ้าอะไรบ่อยหรอก แต่มันก็ต้องมีบอกว่า อ่า อันนี้ต้องอย่างงี้ ชุดนี้ต้องเป็นแบบนี้ ชุดนี้ต้องเป็นแบบนี้ อะไรประมาณเนี้ย
อืม
คือเราว่าแพทองธารไม่ได้ ไม่ได้เรื่องแล้วว่ะ คือไม่ได้เรื่องมาตั้งนานแล้ว
นี่ผม ผมเล่าให้น้าฟังนะ
ครับ
มันมีงานศพอยู่งานหนึ่ง ญาติ ๆ กันนี่แหละแล้วก็ผมเนี่ยต้องเป็นคนไปอ่าน
ครับ ครับ
อ่าน อ่า ประกาศ เอ๊ย อ่านสดุดีอะไรเขาอะนะ
ครับ
ว่ากันไป
อา ตอนที่ก่อนจะ
ทีนี้บัง
เอ่อ เป็นอ่า
เอ่อบังเอิญว่าเป็น เป็น เอ่อ เขาเรียกอะไรครับ พระราชทานเพลิงพระราชทานไฟพระราชทานน่ะ
ใช่
พูดง่าย
ใช่
ๆ เชื่อไหมว่าก่อนก่อนหน้าที่เราจะถึงเวลาเนี่ย
ใช่ ๆ ถูกต้อง
จะมีเจ้าหน้าที่ของวัฒนธรรมจังหวัด
ครับ เขามาบรีฟ เขามา บรีฟ
มา บรีฟ เลยนะว่าไอ้คำนี้ต้องอ่านว่าอย่างงี้
เขามา บรีฟเลยใช่
หนึ่ง สอง สาม สี่เราก็
ใช่ เขามาบรีฟ
เฮ้ย เราทำงานมากี่ปีวะเนี่ย เออ แต่เราก็ต้องฟังเขานะ
แน่นอน
เออ ฟัง
ใช่
เขาบอกว่าคำเนี้ยคนอ่านผิดเป็นประจำเลยนะครับ ต้องอ่านว่าอย่างงี้
ใช่
อ๋อ โอเค ๆ เออ มันก็ได้ความรู้อะ ถูกเปล่า?
ใช่ไงน้า จริง ๆ ก็ผมพูดจริง ๆ คือ คือจริง ๆ อะ เวลาเราไม่ได้อยู่ขนบธรรมเนียมตรงนั้น เราอ่านข่าว
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
อ่า พูดจริง ๆ นะ น้ากับผมเนี่ย ถ้าให้ฉันอ่านข่าวในพระสำนักนะ ฉันก็คงเกร็งแหลกเหมือนกันนะน้า
<chuckles>
คงแบบแหลกนะ คือถ้าอ่านข่าวทั่วไปนะ นู่นนี่นั่น ข่าวต่างประเทศเรื่องนู่นนี่
ยังพอได้อยู่สบาย ๆ
ไม่มีปัญหา โอ้ แต่ข่าวราชสำนักเนี่ยน้า มันข่าวปราบเซียนมากนะ
ใช่
แล้วมันคำพูดต่าง ๆ อะไรพวก พวกเนี้ย คือน้ากับผมเนี่ย พูดง่าย ๆ คือถ้าผมเลือกได้เนี่ย แล้ว แต่ว่าเขาก็ไม่เคยมาเลือกผมไปอ่านข่าวราชสำนัก เพราะมันไม่ใช่สไตล์เรา
<chuckles>
แต่ข่าวราชสำนักเนี่ยเป็นข่าวที่อ่านยาก
อ่านยาก
จังหวะพิธี แล้วจะมาอ่านไปกระดุกกระดิกแบบเงี้ยก็ไม่ได้แล้วนะครับ
อืม
คือมันจะมีพิธีของเขา
เว้นวรรคผิดก็ไม่ได้นะ ใช่
อืม ต้องมีพิธีของเขา อะไรประมาณนี้ ทีนี้กลับมาเรื่องแพทองธารเนี่ย ผมก็เลยหวั่น ๆ ใจว่า อันนี้ผมเริ่มคิดเอาเองนะว่า ฝ่ายพิธีอะต้องบอก
อืม
แต่ฉันมั่นใจไง ฉันเป็นสาวมั่น อืมฉันเป็นสาวมั่นฉันก็เลย ทำนะครับ คือตอนแรกอะผมเคยเลือกพูดเรื่องนี้กับน้าตั้งแต่ตอนที่แพทองธารไปประชุม เอ ซี ดี แล้วผมบอกว่ามาริสเนี่ยซึ่งเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศนั่งอยู่ด้วย
ครับ
ทำไมมาริสไม่บอกวะ มาริสต้องบอกเป็นเมืองต้องบอกเพราะว่ามาริสเนี่ยเขาเป็นคนกระทรวงต่างประเทศแล้วกระทรวงต่างประเทศเนี่ยมันจะมีขนบของมันมันจะมีพิธีวิธีอะไรของมันอยู่ตลอดเวลาที่เราเรียกว่าเป็นคือเป็น etiquette ของทางการทูตนึกออกไหม
อืม อืม
เออผมก็เลยเริ่มงงว่าเออหรือบอก
บอก
แต่ว่าเออแต่นางไม่ทำอ่ะ
เออ
ฉันเออฉันมั่นใจอะไรประมาณเนี้ยคือผมยืนยันเวลาจะเข้าขบวนพวกเนี้ยนะครับ ยังไงเนี่ยมันจะมีพูดง่ายกรมวังอะไรแบบเนี้ยเขาจะต้องมาบอก
คอยบอกลำดับของเรา
ผมยืนยันเขาจะต้องมาบอกใช่
อา ว่าเราอยู่ตรงไหน ๆ อะไรยังไงอืม
อืมใช่หรือว่าเวลาอยู่ตรงไหนเนี่ยให้เดินอยู่ประมาณไหนเบี่ยงอะไรประมาณนี้ผมว่าเขาต้องบอกนะ
อาห่างเท่าไรอะไรยังไง ใช่
ใช่เขาต้องบอกผมยืนยันว่าอันนี้ผมมั่นใจว่าเขาต้องบอกนะเพราะว่าอย่างที่น้าพูดเนี่ยขนาดแค่ไฟพระราชทานซึ่งไม่มีเจ้านายเสด็จนะอันนั้นเป็นไฟพระราชทานเนี่ย
อืม ใช่ ๆ
ใช่ไหมแต่มันจะมีคำพูดง่ายๆคือพูดง่ายๆคือคำสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณก่อนที่จะพูดง่ายๆคือก่อนที่จะไฟก่อนที่จะแบบเอ่อมีพิธีเอ่อไฟหลวงจะมาอะไรประมาณนี้นึกออกไหมเนี่ยเออ
อา นั่นแหละ ใช่ๆ
เนี่ยแต่ประเด็นคืออย่างที่ผมบอกเนี่ยอ่ะกลับมาเรื่องไม่ว่าจะเป็นตอบนักข่าวไม่รู้เรื่องนะครับพูดไม่รู้เรื่องแต่งตัวประหลาดนะครับ
อืม อืม
ไอ้เรือพระราชพิธีเมื่อวานนะยิ่งประหลาดหนัก ผมว่าผมผมพูดจริงนะตอนเนี้ยเดี๋ยวพอคนที่ฟังรายการผมเสร็จแล้วลองไปดูนะที่ผมคุยกับน้าเนี่ย
ดูคลิปดู
ใครก็แล้วแต่ลองไปดูจะเห็นได้ว่าแพทองธารชะงักจริงๆแล้วตำรวจเอ่อทหารราชองครักษ์เนี่ย
<chuckles> อา
คือเดินออกมาคือเดินเร่งเท้าขึ้นมาเลยแล้วกันแล้วกางมือออกไปนิดๆกางมือออกไปนิดๆเหมือนกับแบบ
พอให้รู้ว่าห่าง
เออให้ชะลอ
ๆหน่อย ทำนองเนี้ยนะ
เออคือกางมือแล้วก็
อา
เขาก็ตัวเขาก็ชะงักไปนะ
อืม
เออประมาณนี้แล้วก็คือผมว่ามันมันเป็นเรื่องที่ต้องสอนนะต้องบอกอะทีนี้ผมก็เลยมามาพูดเอ่อในทำนองว่า
อืม
เออเรื่องเนี้ยผมว่ามันเป็นเหมือนกับสายเลือดป่ะไม่รู้นะคือคือจริงๆอาจจะพูดทางทางฝั่งพ่อเขาเนี่ยนะครับ ทักษิณก็มีอะไรประหลาดประหลาดเรื่องเกี่ยวกับพระราชวงศ์เยอะเลยนะครับ
อืม <chuckles>
เออเกี่ยวกับเออมากระซิบข้างหูข้างเหออะไรประมาณเนี้ยนะฮะนึกออกไหมฮะคือมากระซิบข้างหูเดี๋ยวจะลาออกอะไรประมาณเนี้ย ก็ไม่อยากฟื้นฝอยมากนะครับแล้วก็วันที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
ครับ
ก็จะมีเอ่อพูดง่ายๆคือ ในวันเฉลิมพระชนมพรรษานะฮะก็จะมีการเข้าเฝ้าใช่ไหมครับแล้วก็มีอยู่ปีหนึ่งพระองค์ท่านก็จะกล่าวว่าทรงกล่าวว่าแบบอันเนี้ยสมเด็จย่าทรงสั่งสอนทรง
อืม อา
อบรมอะไรประมาณเนี้ย เออในปีเดียวกันนั่นแหละทักษิณก็ก็พูดหลังจากนั้นนะไม่ใช่พูดในวันนั้นนะพูดนะก็ตัวเองก็มีเมียคอยดูแลคอยบอกผมว่าอ้าวอะไรของมึง อะไรอ่ะ คือแบบอะไรอ่ะคือคือสิ่งเหล่านี้ผมว่าถ้าเอาไปดูลำดับลำดับเนี่ยมันจะเห็นว่ามันไม่เหมาะไม่ควรตั้งเยอะนะครับแต่ว่าเรื่องแพทองธารเนี่ยเรา เราประหลาดใจมาก
อืม
คือเดี๋ยวผมจะลองถามไปที่ฝ่ายพิธีการของสำนักนายกรัฐมนตรีแล้วกันว่า ก่อนที่เขาจะให้แพทองธารไป ปฏิบัติหน้าที่เนี่ย
อา
เขาบรีฟกันไหมเขาบอกกันไหมแต่ผมอะยืนยันว่าอ่ะผมดูคนอื่นนะเมื่อวานเนี่ยวันนอก็ไปเฝ้า
ใช่
แล้วก็ประธานศาลฎีกาซึ่งเป็นสุภาพสตรีจำชื่อไม่ได้ประธานโทษ
อะฮะ ก็ไปเฝ้า
ครับ ก็ไปเฝ้านะครับคือทุกทุกคนเนี่ยแน่นอนฮะอ่ารัฐมนตรีเนี่ยในฐานะฝ่ายบริหารประมุขของฝ่ายบริหารก็จะเดินแต่มันก็ไม่มีคนอื่นเดินขึ้นมาแบบตีคู่ขนาดเนี้ย
อืม
อืมอันนี้ผมก็มองว่าเออก็ไม่รู้ว่าบอกแล้วไม่ฟัง
หรือ
หรือยังไงหรือว่ามันเปรี้ยวอ่ะคือแต่ผมยืนยันว่าเขาต้องบอกผมยืนยันว่าเขาต้องบอกนะเอาง่ายๆอย่างเราอะรับปริญญา
เออ ครับ
ใช่ไหมเขาอาจารย์ต้องสอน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 หมดว่าอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้นนี่แต่เอาเข้าจริงๆบางคนก็ตกใจนะบางคนก็ไปถึงก็แบบสมัยก่อนตอนสมัยเราอ่ะมันต้องเอางานเนกอะไหมฮะ
โอ้โฮ ใช่ๆ
สมัยเราเองต้องเอางานอยู่ใช่ไหมครับแต่ว่าโอเคยุคหลังๆเนี่ยก็ส่งให้เร็วขึ้นก็บอกว่าไม่ต้องรับไปเลยอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็สมัยเราเนี่ยบางคนก็เดินขึ้นไปก็ด้วยความกลัวประหม่าใช่ไหมแต่แต่ว่าผมอ่ะไม่ผิดเพื่อนผมก็ไม่ผิดแต่บางคนผิดลืมเอาการลืมเอางาน
อืม อา
แต่ก็ก็ไม่ได้ทรงว่าอะไรนึกออกไหมท่านก็ไม่ได้ทรงว่าอะไรแต่บางทีอย่างโอเคอย่างธรรมศาสตร์เนี่ยเขาก็จะมีแบบเวลารับปริญญาเนี่ยเอ่อก้าวเท้าได้แต่ที่จุฬาเนี่ยรับปริญญาเท้าต้องชิดอะไรประมาณเนี้ย
อา อา ไม่เหมือนกัน
ก็ก็จะสอนตลอดแต่ถึงเวลาบางคนก็จะอึกอึกอักอักงงงงงงอะไรประมาณเนี้ยนึกออกไหม
มีหลุดบ้าง มีหลุดบ้าง
แต่
อืม
มันมีหลุดบ้างมันมีหลุดบ้างแต่ในเรื่องของเอ่อในคนที่เป็นผู้ใหญ่จริงๆอ่ะนะคนที่เป็นระดับรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีเวลาเข้าเฝ้าอ่ะเขาจะมีเขาจะมีแบบแผนของเขาอยู่แล้วเขาจะต้องบรีฟจนถึงนาทีสุดท้ายแต่ว่าอย่างพวกเวลาเราเข้ารับปริญญาบัตรเนี่ยนะครับคือก่อนที่พระเจ้าอยู่หัวจะเสด็จเนี่ยตอนที่เราเดินเข้าหอประชุมเนี่ยอาจารย์ก็จะมาประกาศอีกทีนะว่าเดี๋ยวต้องมีขั้นตอนนั่นนู่นนี่นั่นอะไรประมาณเนี้ยนะ
อืม ใช่ ฟังมาตั้งหลายครั้งนะ
แต่อย่างที่ผมบอก
แต่ก็ต้องฟังต่อ
เออแต่ไปถึงจริงๆไปถึงจริงๆอ่ะมันมันจะหมายถึงว่า
มันตื่นเต้น
พวกพวกเอ่อบัณฑิตเนี่ยมันจะตื่นเต้นมันก็จะมีประมาณนี้แหละใช่ไหมแต่เอ่อกลับมากลับมาเรื่องนายกรัฐมนตรีผมว่าเรื่องแบบเนี้ยเขาต้องมีคนบรีฟแล้วก็เวลาเดินเนี่ยปกติเขาก็จะไม่มีใครไม่มีใครเดินตีเสมอเจ้าหรอกนะครับก็ต้องเดินทิ้งจังหวะให้มันห่างออกมาพอประมาณใช่ไหมคือเอาที่ผมเคยแอบพอทราบนะครับเขาบอกว่าเวลาเดินกับเจ้าเนี่ยนะครับไม่ต้องตีเสมอแต่ไม่ต้องห่างมากเพราะบางครั้งจะทรงหันมาถามอะไรเงี้ย
ใช่ อา
ถ้าห่างมากๆก็จะพูดกันไม่รู้เรื่องต้องตะโกนใช่ไหมก็ให้อยู่ในระยะที่พอสมควรแต่ไม่ต้องตีเสมอจริงๆแล้วเนี่ยอ่ะผมกลับไปผมก็ก่อนที่จะคุยกับน้าวันนี้ผมกลับไปดูเอ่อธรรมเนียมธรรมเนียมของคนไทย
อืม
เวลาสมมติน้าเป็นผู้ใหญ่แล้วผมเป็นเด็กผมจะเดินต่อจากน้าเนี่ยเขาจะไม่ให้ถ้าผมคนที่เป็นเด็กมันจะเดินต่อจากผู้ใหญ่ที่เป็นในงานหรือในอะไรก็แล้วแต่เขาไม่ให้เราเดินตามหลังแบบเป็นเส้นตรงทั้งหลังนะฮะ
มันต้องเฉียงลงหลังอา
น้าจะต้องออกไปทางเฉียงไปทางซ้าย
ใช่
เฉียงไปทางซ้ายพอประมาณอะไรประมาณนี้นึกออกไหมเพราะว่าเวลา หันมาถามอ่ะก็จะเอี้ยวตัวมาถามจริงไหมอันนี้หมายถึงคนทั่วๆไปนะครับ
อา ๆใช่
แต่ก็ประเพณีอาจจะคล้ายๆกันนะครับก็เลยกลับวันนี้มาชวนคุยอาจจะดูเหมือนไม่มีสาระแต่ผมพูดจริงๆเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องที่เอ่อใช้คำแรงนิดนึงนะคือสมัยก่อนตอนน้าแล้วผมเด็กๆอ่ะเราจะโกรธมากที่บอกว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอนเหรอมึง
<laughs>
อย่างเงี้ย บางทีเราก็จะเลือดขึ้นหน้าชกกันเลยนะ เออแบบหรือบางทีจะโดนด่าว่าทำไม พ่อแม่ไม่เคยสั่งสอนเลยไง แล้วบางคนก็จะกวนตีนบอกสอนเหมือนกันแต่กูไม่จำอะไรประมาณนี้แต่แต่คำแบบนี้ผมพูดจริงมันเป็นคำสมัยเรานะเวลาคำพูดแบบนี้มันเป็นการด่าแบบ
<chuckles> อืม
ด่าอย่างรุนแรงอะว่าทำไมที่บ้านไม่มีใครรู้เรื่องเหล่านี้หรือไง
เออ ใครสั่งใครสอนมาหรือไงอะไรงี้
เรื่องเหล่านี้ เออไม่มีใครเออหรือบางไปเจอคนแรงๆแล้วเนี่ยพ่อพ่อคุณแม่ไม่สั่งสอนเหรอ
เออ
เออซึ่งสมัยเราอ่ะยังเจอแล้วคำเหล่านี้เป็นคำที่ดู ดูแรงและเป็นการดูถูกเลยว่าเฮ้ยเรื่องแบบเนี้ย มันต้องต้องรู้ไม่ใช่ไม่รู้ใช่ไหมแต่ว่ายุคสมัยมันก็เปลี่ยนแต่ขณะเดียวกันเนี่ยขนบธรรมเนียมมันไม่เปลี่ยน
อืม ใช่
ผมยืนยันว่าคือโอเคการใช้ชีวิตแต่มันอาจจะเปลี่ยนไปแต่เวลาตัวขนบธรรมเนียมอ่ะเอาง่ายๆถ้าขนบธรรมเนียมมันเปลี่ยนนะเมื่อวานเรือพระที่นั่งอ่ะงั้นก็เอาเรือลำไหนออกก่อนก็ได้ลำไหนออกหลังก็ได้จริงไหม
<chuckles> ไม่ได้ ๆ
คือจริงๆแล้วเนี่ยเออเราก็จะเห็นได้ว่าเมื่อวานเนี่ยไม่ใช่เมื่อวานนะคือโดยธรรมเนียมอ่ะ สุพรรณหงส์ก็ต้องขึ้นก่อนแต่จริงๆแล้วเนี่ยก็มีคนบอกอ้าวแล้วทำไมสุพรรณเอ่อวันเมื่อวานเนี่ยอนันตนาคราชขึ้นก่อนผมบอกอ้าวก็เรือเชิญพระไตรแล้วเธอจะให้เรือเชิญพระไตรไปอยู่หลังพระเจ้าอยู่หัวได้ยังไงอ่ะใช่ไหมคือเวลาเรือเชิญพระไตรเนี่ยจะอยู่คนละลำกับพระเจ้าอยู่หัวใช่ไหมครับหมายถึงว่าเรือพระเรือพูดง่ายคือเรือเรือพระที่นั่งเนี่ยจะเรือพระไตรเนี่ยก็คือเรือลำหนึ่งซึ่งก็จะต้องอยู่ข้างหน้า
ใช่ ใช่ๆ อืม
แล้วเสร็จแล้วก็จะมีเรืออื่นเอ่อมาอีกแล้วเสร็จแล้วเรือขบวนพระที่นั่งจริงๆเนี่ยจะอยู่หลังสุดแล้วเรือที่ปิดท้ายนะครับก็คือเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่เก้า อันนั้นคือเป็นเรือพระที่นั่งทรงแต่ว่าใช้สำหรับเอ่อเป็นเป็นในกรณีที่ถ้าใช้เรือพระที่นั่งหลักไม่ได้เนี่ยก็จะใช้เรือพระที่นั่งเอ่อเราเรียกว่าใช้ภาษาผมแล้วกันนะเรือพระที่นั่งสำรอง
อา อาสำรองไว้
นะแต่ในขบวนเนี่ยขบวนเนี่ยจะต้องมีแบบนี้เลยครับคือเรือถ้าเรือเอ่อพระไตรหรือเรืออัญเชิญพระพุทธรูป นึกออกไหมครับ อันนั้นเนี่ยก็จะต้องอยู่หน้า
อยู่หน้า
พระเจ้าแผ่นดินเพราะถือว่าพุทธเจ้าก็สำคัญกว่าพระเจ้าแผ่นดินเพราะพระเจ้าแผ่นดินน่ะต้องไหว้พระ
ครับ
ใช่ไหมครับคือเมื่อวานเนี่ยมีคนมีคนถามเลยผมได้ยินก็ข้างๆกันนะเอ้าไหนบอกว่าสุพรรณหงส์ต้องอยู่ข้างหน้าไงผมบอกว่าเอ้า แต่ผมก็ไม่หันไปตอบเขานะครับผมก็บอกว่าเฮ้ย ก็พระไตรไงพระไตรเป็นหมายถึงของที่จะถวาย พุทธเจ้ามันก็ต้องอยู่ข้างหน้าจริงไหมครับแต่ว่าประเด็นก็คือทุกอย่างมันมีขนบธรรมเนียมประเพณีนะเพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่จะมาบอกว่ายุคสมัยมันเปลี่ยน
ใช่
ก็ ก็ไม่ได้ไงคือประเทศนี้มันมีขนบธรรมเนียม
มันก็เละสิ
เออไม่งั้นผมก็เลยบอกว่างั้นอยู่บ้านเนี่ยนะเออผ้าเช็ดตีนกับผ้าเช็ดหน้าก็ใช้ผืนเดียวกันได้นี่น้องเนี่ยมันก็ผ้าเหมือนกันนี่เออมันเคยมีคนพูดนะมันเคยมีคนเถียงผมมันว่าโอ้ยจะไปคิดอะไรมากมายมันก็ของเหมือนกันผมก็ไม่เป็นไรน้องผ้าเช็ดตีนผ้าเช็ดหน้าผ้าเหมือนกันก็เช็ดสิเช็ดปากก็ได้เช็ดไปเลย คือบางทีบางคนเนี่ยกวนผมบอกว่าเฮ้ยเรื่องแบบเนี้ยมันเป็นเรื่องของพูดง่ายๆคือผ้าเช็ดหน้าผ้าเช็ดตีน
อืม
คือถ้าพูดอ่ะสุดท้ายนะมันมีทฤษฎีก็คือเอ่อทฤษฎีเราเรียกว่าในทางสังคมวิทยานะซึ่งแพทองธารคุณจะต้องรู้เพราะเขาเรียนเรื่องนี้มาโดยตรงเขาเรียนสังคมวิทยาที่จุฬามันมี functional and structural
อ๋อ
สังคมมันมี function แล้วมี structure
อืม
มันทำข้าม function ไม่ได้ข้าม structure ไม่ได้เนี่ยอันนี้สำคัญครับ
ครับได้ครับ
อืม
อ่ะเอาละครับ
ครับ
วันนี้แค่นี้ก่อน
ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้คุยกันใหม่ขอบคุณมากครับ
โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ